สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เฮาก็มาในเมนูก๋วยจั๊บญวนอุบลจ้า เบิ่งสีสันเป็นตาแซ่บบ่คะ
ก็เป็น
ก๋วยจั๊บตีนไก่ใส่เลือดใส่หมูยอใส่หมูแดงจ้า
หลังจาก
ที่เฮากลับมาจากเบิ่งหมอลำแล้วพี่น้องเฮาก็หิวแฮงพี่น้องเฮาก็เลยลวงไปตลาดเลยค่ะไปตลาดมาก็อยากคิดพ้ออยากกินก๋วยจั๊บก็เลยได้ก๋วยจั๊บตีนไก่ค่ะ
ไป เป็น
ร้านประจำของข้อยเองกินยามใดแซ่บยามนั้นกินบ่เคยเบื่อกินได้สามวันสามเวลาเช้าเที่ยงแลงก็กินได้
กิน
ก๋วยจั๊บส่ำกันกับกินตำบักหุ่งอะล่ะพี่น้องกินได้ทุกมื้อกินได้ทุกเวลาอีหลีเด้ก๋วยจั๊บนี่ส่ำว่ากินแทนข้าวได้เลยเด้พี่น้องแซ่บแฮงก๋วยจั๊บตำบักหุ่งก๋วยเตี๋ยวนี่โอ้ยกินยามใดบ่มีเบื่อกินข้าวนี่กินได้บ่หลายเด้บ่ค่อยมักกินข้าวนะถ้วยนี่ห้าสิบบาทเด้อพี่น้องแบ่งให้เด็กน้อยไปกินพร้อมมันหลายหลายมันกินบ่เบิดพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้หลายค่ะผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กิน ว่าคัน
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Nooring Channel ในเด้อจ้า